CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดรภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักเข้าสู่ CinemaCafe โดยป้าหมูกับแม่พลอยค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง สวัสดีค่ะป้าหมูใส่หน้ากากก่อน
เอาที่สบายใจ
อ่า เอาที่เราสบายใจ
เออ เออ
ก็วันนี้กลับมาเจอกันอีกนะคะ ในรายการ Cinema Cafe นะคะ
ค่ะ
ขึ้นเดือนใหม่อีกแล้ว
เออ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 สี่กันยา
เขาเรียกอะไรนะ สายน้ำกับเวลาไม่เคยไหลย้อนกลับ
ไม่
<laughs> สัจธรรมแห่งชีวิต
อืม
<laughs> เราก็จะมีแต่อายุมากขึ้นไปทุกวันทุกวัน
<chuckles> จ้า
<laughs> สาธุ
<chuckles> เกษียณเกษม <laughs> เตรียมตัวเกษียณ
<laughs> อ่ะ สัปดาห์นี้นะ
<chuckles>
จะรีวิวหนังสำหรับดิฉันเนาะเป็นหนังเก่า
อืม
นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด
อืม
ก็จริงๆก็เป็นหนังที่เพิ่งเข้า Netflix มาได้สักสักแป๊บหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่ อืม
แล้วก็ยังดิฉันน่ะยังไม่ได้ดู
อืม
ก็เลยมาดูแล้วก็มารีวิวให้ อ่า คุณผู้ฟังฟัง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้ว อ่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ตอนที่เขาออกฉายน่ะ ก็เป็นกระแสอยู่เนาะ หมายถึงว่ามันก็
ใช่ใช่
พูดในมุมของความ ความ ความดีงามอ่ะ ของของ
หนัง feel good มากเลย
หนัง อ่า ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ชื่อว่า Wonder
อืม
ถ้าคุณผู้ฟังจะนึกย้อนเวลากลับไปเนาะ ก็จะเป็นภาพพวกใบปิดหนังที่แบบเป็น
อืม
เป็นเด็ก เด็กที่ใส่หมวก
ใส่หมวกอวกาศเออ
อวกาศ ถ้าเป็นบ้านเราอาจจะใส่หมวกกันน็อก
เออ
<laughs>
เออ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 
แล้วก็เขียนว่า Wonder เหมือนกัน
เออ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 
มหัศจรรย์ <laughs> ซึ่งในเรื่องเนี่ยนะคะ เอ่อ ชื่อภาษาไทยนะ ชีวิตมหัศจรรย์ Wonder อ่า
อืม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 
นะคะ <coughs> เขาบอกว่าไปเปิดดูช่องเนี่ย เขาบอกว่าเป็นดราม่า coming of age นะ
อืมอืมอืมจริงจริง
อ่าเพราะว่าเป็นการ อะไรนะ coming of age
เปลี่ยนเปลี่ยนผ่านวัยอ่ะ
เป็นอ่า
แต่จริงๆมันมันเหมือนเป็นการค้นพบตัวเองเป็นการข้ามจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งอย่างเงี้ยอ่าอันนี้คือคือไปโรงเรียนได้
ค้นพบตัวเองด้วยไหม อ่าค้น เหมือน อ่าใช่เพราะว่า
ใช่ไหมเออ
ในเรื่องเนี่ยเขาจะ เอ่อ ก่อนที่จะไปในเรื่องเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือดัดแปลงมาจากนิยายนะในชื่อเรื่อง
อืม
ในชื่อเดียวกันเนี่ย ที่ที่ชื่อว่า
อืม
Wonder นะคะ ที่เขียนโดยคุณ อาร์ เจ อ่า Palacio
อืม
เห็นบอกว่าแปลเป็นแบบหลายภาษามากนะก็น่าจะเป็นวรรณกรรมที่อ่านแล้วอาจจะสนุกสนานเพลิดเพลิน
อืม อืม
นะคะ แล้วก็ อ่า เอ่อ ในเรื่องเนี่ย ตัว
อืม
นักแสดงนำมันก็จะเป็นเด็กนะ ที่ในเรื่องชื่อว่า ออกัส พูแมน
อืม อืม
นะคะ รับบทโดย น้อง เจคอบ เทมเล่ เทมเล่
อืม
ซึ่งน้องเจคอบเนี่ยจริงๆ ไม่รู้คุณผู้ฟังเคยได้ดูภาพยนตร์เรื่อง Room ไหม
ไม่ได้ดู
อ่า เดี๋ยวดิฉันดู ที่ ที่ ที่
อ๋อ
ผู้หญิงถูกกักอยู่ในห้อง
แล้วมีลูกใช่ไหม
แล้วมีลูกอ่านี่แหละน้องคนนี้เล่นเป็นลูก
น้องคนนี้เล่นเหรอ อู้โอเคโอเคจำได้ละจำได้ละดูที่
ตอนนี้ก็โตขึ้นมา อ่ะ
House
อ่าแต่ว่าแต่ว่าในเรื่องนี้ก็คือหน้าตาน้องเขาจะไม่เหมือนเดิมก็คือมีการทำ
อ่า อืม
เอฟเฟกต์ทำที่หน้าเนาะ
อ๋อ อ๋อ
เอ่อแต่งให้เป็นให้เป็นเขาเรียกอะไรกึ่งเหมือนเหมือนปากแหว่งเพดานโหว่ซึ่งในเรื่องเนี่ยเอ่อออกัสเนี่ยเขาจะเป็นเด็กที่ที่ป่วยด้วยโรคเขาจะมีชื่อโรคอยู่ว่าอะไรนะ
อืม อืม
Treacher Collins Syndrome หรือย่อว่าที
อืม
ซี เอส
อืม
เขาบอกว่าโรคนี้มันจะเป็นโรคที่ โรคทางพันธุกรรม นะเกิดจากความผิดปกติของยีนเพราะฉะนั้นเด็กทารกที่คลอดออกมาเนี่ย
อ๋อ อืม
นะจะไม่ได้แบบว่าหน้าตาครบเหมือนเด็กทั่วไปนะแต่ว่าจะมี
อ่า อ่าอ่า
มีความผิดปกตินะคะทำให้ดวงตาโหนกแก้มกรามขากรรไกรแล้วก็ใบหูผิดรูปซึ่งในเรื่องเนี่ยเขาบอกว่า
อืม อืม
เอ่อออกัสเนี่ยต้องผ่านการทำศัลยกรรมทั้งหมดยี่สิบเจ็ด
อืม
ครั้งกว่าจะได้มาซึ่งใบหน้าที่น่ากลัวน้อยที่สุดหน้าแบบใบหน้าที่แบบโอเค
เออ เออ
ในเรื่องนี่คือหูพับไปเลยนะคือแบบ
เออ อ๋อ
เอาพูดง่ายๆ พูดแบบใช้ภาษาบ้านๆคือหน้าแบบ มันเหมือนมนุษย์ต่างดาวอ่ะ
อืม
มันมันดูมันดูแล้วแบบ
อืม
คือทุกคนเห็นก็จะต้อง ก็จะต้อง wonder คือสงสัย <laughs> ว่าเอ๊ะเด็กคนนี้
ใช
แล้วก็จะต้องมีอาการที่เรียกว่า
่
จ้องอ่ะถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าแน่นอนเนาะว่าเวลาเราเดินในเดินเนี่ยป้าเดินไปไหนเราเห็นใครผิดแต่งตัวผิดปกติจากเรา
ใช่ใช่ มันอ่า อ่าเราก็ต้อง
ผมผิดปกติเราก็ต้องดูโดยที่เรา
ดู บางทีก็เหมือนเราเสียมารยาทแต่บางทีมัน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 เหมือนอืม
จริงแต่มัน มันห้ามไม่ได้มันแบบปุ๊บใช่
ใช่
แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นอันนี้เป็นเกร็ดนอกเหนือจากในหนังเนาะเขาบอกว่าคุณ อาร์ เจ พาลาซิโอที่เขียนเรื่องนี้ก็เพราะว่า
อืม อืม
ก็เพราะว่าเขาเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะเหมือนกับว่าเขาไปไปไปในร้านกาแฟหรือร้านเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้แหละแล้วแล้วก็ไปกับลูกอ่ะแล้วก็
อืม
เกิดเห็นเด็กอย่างอย่างเงี้ยแล้วก็ลูกก็จ้องมองเขา
อ๋อ โอ้
จ้องมองเด็กคนนี้เหมือนกันเงี้ยเขาก็เลยเอาพล็อตตรงเนี้ยมามาเขียนแล้วก็ทำความเข้าใจกับ
อ๋อ อ๋อ เออเออ
กับสถานการณ์ของคนที่ป่วยเป็นเป็นโรคแบบนี้นะซึ่งมันซึ่ง
อืม
อยากจะไม่อยากจะพูดว่าเป็นเรื่องปกติที่จะถูกจ้องมองเนาะแต่มันก็ห้ามไม่ได้อะป้าเอาจริงๆเงี้ย
อืม ใช่ใช่มันน่าเห็นใจมากเลย
อ่า นะแล้วก็เห็นบอกว่าในในคือในเรื่องล่ะแล้วก็ในในเหตุการณ์จริงๆในชีวิตจริงของคนที่เป็นโรคนี้เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าไปในโรงเรียนเนาะเด็กด้วยกันที่เห็นนะเด็กบางคนเขากลัว
อืม อ่าอ่า
มันสร้างมันไปสร้างความกลัวให้
อืมอืม
ให้เด็ก ให้เด็กคนอื่นๆในสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องเนี่ยนะคุณแม่ของน้องออกัสเนี่ยซึ่งชื่อว่าอิซาเบลเนี่ยรับบทโดยนางเอกตลอดกาลของเราเนี่ยคุณจูเลียโรเบิร์ตเนี่ย
อืม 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 อืม
นะก็เลย homeschool ต้องทิ้งความฝันของตัวเอง
อืม อืม
ที่อยากเป็นแบบ นักวาดรูปประกอบอะไรเงี้ยเนาะคือทิ้งความฝันของตัวเองเพื่อที่จะมาดูแลลูกตัวเองที่แบบชนิดว่า
อืม
ยี่สิบสี่ เจ็ด อย่างเงี้ย
อืมใช่
ต้องอยู่ตลอดอะเนาะเพราะว่าเราต้อง homeschool ด้วยอะไรด้วยเนาะ
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย เป็นเป็นที่มาของเหตุการณ์ในวันนี้ที่ คุณแม่ตัดสินใจแล้วว่าจะ
อืม
หยุดการโฮมสกูลแล้วจะให้ออกัสเนี่ยกลับเข้าไปเรียนอยู่ในโรงเรียนปกติ
อืม อืม
คือสมองไม่ได้พิการ
เก่งด้วย
แต่มีแต่
เป็นเด็กฉลาดมากอืมวิทยาศาสตร์อืม
คือชอบชอบเอ่อวิทยาศาสตร์ แต่ทีเนี้ยประเด็นก็คือว่าสมองไม่ได้พิการ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันไม่เหมือนชาวบ้านก็แค่หน้าตา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องกลับเข้าไปเรียนในโรงเรียนได้
ใช้ชีวิตปกติ อืม
แต่ไอ้การที่จะกลับเข้าไปเรียนในโรงเรียนมันมีมันมีมุมที่เซนซิทีฟหลายมุมมากป้าอย่างเช่น
อื้อฮืออืม
การที่คุณครูใหญ่พยายามจะบอกทุกคนว่าให้ be nice to him ซึ่งซึ่งในความเป็นจริงมันก็คือความการหวังดีของผู้ใหญ่เนาะแต่มันกลายเป็นว่ามุมเล็กๆอะไรแบบนี้มันทำให้ออกัสก็ยิ่งรู้สึกว่าแปลกแยกเข้าไปอีก
อ๋อ ใช่ อาๆ
คือแบบว่าเออเราก็มีความรู้สึกว่าเออบางทีมุมอะไรอย่างเงี้ยเราจะสอนลูกยังไง
ๆ ๆ มันยาก มันมัน
เนาะ
มันเรื่องละเอียดอ่อนน่ะ
สังคมจะต้องสังคมจะต้องเรียนรู้อะว่า
คือบางทีครูใหญ่บอกว่า เออ Be nice
แต่ไม่ครูใหญ่เขาอาจจะไม่ได้หมายความว่า
ก็ก็ถูกต้อง เขาหวังดี อา
นึกออกปะไม่ได้จะต้องการจะสะกิดต่อมของความอัปลักษณ์ของหน้าตาเพียงแต่ว่าโอเคล่ะใช่ป่ะ
อาใช่ อา อา สร้างทีมเพื่อนให้ด้วยอะ
อ่าพยายามแต่ว่าแต่มันเขาเรียกอะไรเด็กมันก็จัดสรรกันเองอะเนาะว่าใครจะอยู่กับใครใคร
อา อืม อืม
ใครจะดูแลใครใครจะมีพฤติกรรมยังไง
อื มๆ อืม
ซึ่งจริงๆในในในหนังเนี่ยน้องออกัสเขาก็เหมือนอย่างที่บอกเนาะก็คือมีความเก่งเรียนหนังสือเก่งก็เลยทำให้เพื่อนๆยอมรับ
อืม อืม อืม
ไปโดยปริยายแต่ดิฉันมีข้อคำถามอีกนะ
อืม อืม
ว่าอันนี้มันเหมือนกับว่าหน้าตาอัปลักษณ์เนาะด้วยความที่เป็นเป็นโรคแล้วเผอิญว่าเรียนเก่ง
อืม อืม
แต่ถ้าหน้าตาอัปลักษณ์ด้วย
เรียนไม่เก่งด้วย
แล้วเผอิญว่าสมองก็อาจจะไม่ดีด้วยเรียนไม่เก่งเนี่ย
อืม <tsk>
จะมีจุดยืนในสังคมไหม
ลำบากมาก
เออ เนี่ย
อืมลำบากมาก
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมาตั้งคำถามกับสังคมเหมือนกันว่าเออแล้วเราจะยังไงต่อแล้วในเรื่องเนี่ยมันก็มีประเด็นหนังครอบครัวด้วยเพราะว่าครอบครัวนี้เขาไม่ได้มีแค่ลูกชายคนเดียวเนาะเขามีพี่สาวคนโต
อืม อืมอืม
นะซึ่งในเรื่องก็คือพี่สาวที่ชื่อว่าโอลิเวีย
อืม
เขาก็นำเสนอในมุมที่ว่าพี่สาวเนี่ยก็ต้องเสียสละ
อืม
พ่อแม่ให้น้องชายตัวเองชนิดที่เรียกว่าเยอะมาก
ใช่ อา
บางทีพี่สาวเนี่ยเนาะลูกสาวคนโตก็อยากจะได้ความรักจากแม่บ้างแต่ว่าไม่เคยได้เลย
มันก็ต้องการ อาๆ เออ
แต่ในเรื่องเนี่ยคือพี่สาวยังเป็นเด็กดีอยู่ไงแต่ในชีวิตจริงเนี่ย
อา มันก็ไม่รู้นะ
มันเราก็ไม่รู้มันก็จะเห็นมันก็จะมีอาจจะมีทั้งเด็กที่เสียไปเลยเพราะว่ามีน้องตัวเองที่ใช่ไหมเนี่ยมันมันเป็นประเด็นประเด็นที่เกิดขึ้นในสังคมที่มันชวนให้เราพูดคุยชวนให้เราแบบตั้งคำถามเนาะคือในเรื่องนี้เป็นพี่สาวที่แบบว่าแสนดี
อา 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 น่ารักมากเลย
น่ารักมากแต่ในความเป็นจริงมันจะมีไหมอ่ะที่ที่พี่สาวเองก็เข้าใจ
อืม อืม
เนาะอันนี้ก็ก็เหมือนอย่างที่ว่าตั้งคำถามต่อไปแล้วแต่ดูแล้วก็เหมือนอย่างที่ป้าว่ามันเป็นหนังฟีลกู๊ดนะที่พยายามจะทำให้เราเข้าใจสภาวะ
อืม อืม
ของของเด็กที่ป่วยเป็นโรคแบบนี้นะ
อืม
แล้วก็ทำให้ดูสถานการณ์ในโรงเรียนนะ
อืม
การรับมือกับ
อืม
กับเด็กที่ที่มีสภาวะแบบนี้ ก็ดูได้นะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชวนให้ลูกนั่งดูด้วยกันก็ได้นะ
ดีมาก
นี่ ก็ให้พระสูตรดูเหมือนกัน
เล่าเรื่องดีด้วยนะ
เออ
คือมันจะดึงตัวละครแต่ละตัวขึ้นมาไงอันนี้ part พี่สาวอันนี้ part ออกัสอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ก็ อ่าอ่าอันนี้ อ่า part part แม่มั้งใช่ไหมเออ
มี part แม่ก็มี part เพื่อนก็มีนะ
อ่า part พ่อ อ่า part เพื่อน
อ่า part เพื่อนก็มี
นะเพราะว่าเพราะว่ามันมันมันหลายอย่างจริงๆในในสังคมโรงเรียนเด็ก
อา อา
ที่จะต้อง หมายเข้ากับช่วงนี้ของดิฉันเลยเนาะที่แบบจะต้องมีการแบบว่าเด็กๆต้องปรับตัว
ๆอืม ถูกพ่อแม่ก็ต้องปรับตัวนะคะ
เรียนรู้ที่จะอยู่ในสังคมอ่าพ่อแม่ก็ต้องปรับตัว
เออ
อย่างแบบอย่างเยอะเลยเนาะก็แบบ
อืม
ก็ดูได้นะคะแบบหนัง feel good แล้วก็
อืม อืม
เขาก็ชื่นชมการแสดงของทั้งน้องออกัสน้องคุณเจคอบแล้วก็ของจูเลียโรเบิร์ตที่เรื่องนี้ก็ค่อนข้าง
อืม โอ้โฮ เล่นดี
รับบทเป็นแม่นะคุณพ่อเขาก็มาแบบเสริมๆแต่ไม่ได้แบบก็ไม่ได้น้อยด้อยค่านะ
อา ใช่
อ่าคุณพ่อเนี่ยในเรื่องชื่อเนทพูแมนรับบทโดยคุณโอเว่น
เออ
วิลสันซึ่งจริงๆคุณโอเว่นเขาจะออกในแนวแบบฮาๆ
ชอบ ฮา ๆตลกๆ
แต่มาเล่นเรื่องนี้ก็เล่นเป็นพ่อที่แบบ
เฮ้ย มันก็น่ารักนะน่ารักน่ารักอะเออทุ่มเท
น่ารักนะดูอบอุ่นดูอะไรเลยอ่า อ่านะก็ไปดู
อืม ดูแล้วสบายใจ
<laughs> อ่า
ดูแล้วมัน มันมีกำลังใจ ให้ข้อคิดเนาะ
อ่าใช่นะคะก็หมดเวลาแล้วของดิฉันของป้าเรื่องอะไรนะอ๋อเป็นเป็นซีรีส์ซีรีส์ญี่ปุ่นอ่ะ
เออ ค่ะ หนังญี่เป็นซีรีส์ ฉันดูฟาดตูมเดียวจบเลยอะ
เดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูว่า
เออเออ
<laughs> เรื่องอะไรนะพักสักครู่ค่ะ
เออๆ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe CinemaCafe
มาค่ะป้า
อ่าดิฉันก็วนเวียนกับความเป็นเอเชียอยู่
มา วันนี้เป็น อ๋อ
อันนี้ญี่ปุ่นค่ะ
ไม่เป็นไรเราก็แบ่งฟากแบ่งทวีปกัน
สัปดาห์ที่ สัปดาห์ที่แล้วก็อินเดีย
ก็อินเดียเออ
คราวนี้ก็มาญี่ปุ่นนะ
หลากหลายรส
เฮียมะเคนทาโร่โนะนินชินนะ
อืม
คือภาษาอังกฤษก็เป็น He's Expecting ถ้าไทยก็ผู้ชายก็ท้องได้ อ่า ก็คือพระเอกก็ชื่อคุณฮิยามะเคนทาโร่นี่แหละ
อืม
ทีนี้หนังเรื่อง เอ่อ เป็นซีรีส์นะ แปดตอน แปดตอนจบ
ค่ะ
ตอนละประมาณครึ่งชั่วโมงอะ
สั้นๆซีรีซีรีส์ญี่ปุ่นเขาชอบทำสั้นๆนะเหมือน
ประมาณนะ สั้นๆ แต่แบบ โอ้โห
Midnight Diner อะไรเงี้ยจะสั้น
เออ เออ แบบดูแล้วบืดจบเลย แล้วแบบมันมากอะ คือดูแล้วแบบ เฮ้ย เฮ้ย ฉัน ฉันอยากดูต่อ อยากดูต่อจนจบเลยอะ
ๆอ่า ค่ะ
คือ เรื่องนี้มันพัฒนามาจากเป็นเป็นการ์ตูนที่แบบเป็นหนังสือการ์ตูนที่เรียกมังกะนะที่ฮิยาม่าเคนทาโร่โนนินชินนินชินแปลว่าท้องท้องแรก
อ่า อืม
เออนะเพราะนั้นในเรื่องเนี้ยมันเหมือนเป็นเป็นเหตุการณ์สมมุติว่าโลกโลกในยุคเนี้ยผู้ชายก็มีโอกาสที่จะท้องได้
อืม
โดยสถิติก็คือหนึ่งต่อสิบคนผู้ชายสิบคนหนึ่งในนั้นก็มีโอกาสที่จะท้องได้
น่ากลัว
เออเออเอออยู่ดีๆก็ท้องได้
<chuckles> เออ
และนี้ เปิดฉากมาเนี่ยคุณคุณเคนทาโร่เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบหนุ่มนักโฆษณาเป็นครีเอทีฟในวัยสามสิบเจ็ด
อืม อืม
หล่อเฟี้ยวสไตล์แบบเฟี้ยวแบบโอ้ยชวนเคลิบเคลิ้มหลงไหลนะ
อืม อืม อืม
แล้วก็เปิดฉากมาก็จะไปเอ่อซื้อกาแฟอย่างเงี้ยก็จะเจอสาวๆ
ค่ะ
ซึ่งเคยมีอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่าอย่างเงี้ยนะก็คือจะจะแสดงให้เห็นว่าคนเนี้ยเขาก็จะนอนกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นเป็นชายหนุ่มที่ที่
<laughs> อ่า
firm อ่ะทั้งอาชีพทั้งหน้าตาบุคลิก
อืม อืม
ทุกอย่างเป๊ะปังพร้อม
อืม
ลุยนะอ่ะแล้ววันนั้นช่วงนั้นนะเขากำลังจะทำโฆษณาเขาอยู่บริษัทโฆษณานะ
อืม
กำลังจะออก product ที่มันเกี่ยวกับความเป็นยูนิเซ็ก
อืม
เกี่ยวกับความแตกต่างเป็นเป็นแบรนด์เสื้อผ้าชื่อ Unif หรือไงเนี่ยนะน่าจะแบบ
อืม อืม
Universe Universal หรืออะไรประมาณเนี้ย
อืม
นะก็ทุกอย่างมันดูไปได้ดีและคืนนั้นประชุมเสร็จก็ก็ไปไปหาเพื่อนเพื่อนที่แบบ
อืม
ซี้กันนะนะเป็นเพื่อนผู้หญิงอะนะคือซี้แบบว่าเป็นแฟนด้วยอะ
อืม อืม
แต่มันเป็นแฟนกึ่งเพื่อนอะเออแล้วก็มีอะไรกัน
อืม อืม
ก็ก็ก็รักกันด้วยอะแต่ว่ามันมัน
อืมก็ชอบพอกันแต่ยังไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ
ก็ชอบเพราะ จะแต่งงานแต่ว่ามีเซ็ก
อ่า อ่า
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคก็ทุกคนก็แบบ happy
อืม
happy ไม่ไม่มีอะไรบาดหมางก็อยู่ในวัยที่
เจริญพันธุ์
อยู่ในวัยเจริญพันธุ์การงานกำลังรุ่งเรือง
<laughs> อย่างเรานี่ไม่ใช่แล้วนะวัยเจริญพันธุ์
<laughs> คุณยังได้อยู่นะ <laughs> อ่ะนางเอกเนี่ยชื่ออากิอากิเซโตะ
<laughs> อืม
อากิเซโตะเนี่ยก็ก็เป็นนักเขียนฟรีแลนซ์
อืม
ก็คือเป็นเป็นผู้หญิงที่ทุ่มเทเกี่ยวกับงานเพราะชอบเกี่ยวกับการ
การทำงาน
ทำงาน
working woman นะ อืม
working woman ขนาดที่แบบว่าเหมือนเวลามีประจำเดือนเขาจะแบบปัญหาคงมดลูกไม่ค่อยดีอ่ะคือปวดท้องมากตอนมีประจำเดือนอย่างเงี้ย
อ๋ออ่ะ
ก็ไปหาหมอเหมือนเหมือนเป็นซีสอะไรอย่างเงี้ยหมอก็บอกว่ามีสองวิธีคือหนึ่งกินยาเพื่อลดปวดแต่ถ้าแต่ถ้าจะแต่ว่าถ้ากินยาแล้วนะอาจจะมีปัญหาเรื่องการมีบุตร
อืม กับสอง มีลูก
เออผ่าตัดซะก็จบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขนาดจะผ่าตัดเนี่ยนะยังไม่ยอมเลยบอกว่าช่วงนี้กำลังกำลังทำงานที่แบบเข้มข้นอ่ะ
อ๋อไม่มีเวลา
ไม่ไม่มีเวลาที่จะมาผ่าตัดเหลือเชื่อไหมล่ะอ่ะ
ไปผ่าตัดอืม
เหตุการณ์ก็ก็ก็ปูพื้นพระเอกนางเอกมีบุคลิกอย่างเงี้ยนะอ้าวพระเอกอยู่ดีๆก็เริ่มรู้สึกว่าแปลกๆเว้ย
อืม
รู้สึกแปลกๆรู้สึกเวียนหัวเอ๊ะเฮ้ยนั่งนั่งประชุมอยู่ทำไม
คลื่นไส้ อา
คลื่นไส้คลื่นไส้อาเจียนอ่ะถามใช่ไหม
อันนี้ฉันไม่เป็นไง
อ่ะเหรอแล้วก็เขาเขานั่งประชุมอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ได้แพ้ท้องแบบนี้ เออ
เพื่อนผู้หญิงก็ทักเอ้ย ทำไมเสื้อเปื้อน
เออ
เอ้าน้ำนมไหล น้ำนมมันไหลออกมา
อ๋อ อา
หนวดเคราขึ้นรุงรังเหมือนฮอร์โมนมันผิดปกติอ่ะเออก็เลยเอ๊ะยังไงก็เลยไปหาหมอ
อา อา
หมอบอกว่า
คุณตั้งครรภ์
ท้อง คุณตั้งครรภ์เท่านั้นแหละเหมือนระเบิดลงเลยอะ
อา
ระเบิดลงพระเอกว่าแบบเฮ้ย เป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปได้ยังไงแบบเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เขาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่ มัน ตอนฉากแรกๆเลยอะพระเอกก็ก็
อืมอืม
ก็ก็จะพูดว่าเออ อะไรล่ะ ไอ้ผู้ชายท้องมันน่าขยะแขยงอะมันจะมีประโยค
อืมผิด ผิด
มัน
ผิดวิสัย
มันมันมันผิดวิสัยมันไม่ใช่อ่ะเนาะเออ
อา อืม
ก็เพราะนั้นพอตัวเองท้องขึ้นมาเนี่ย
อืม
สิ่งแรกเลย สิ่งแรกเลยนะก็คือตกใจ
อืม
ตกใจคืออย่างหนักเลย ลำดับต่อมา
อืม
ใครเป็นแม่ นี่ไงคือมันมันมันเป็นภาวะที่แบบว่ากลับกลับด้านอะเพื่อสะท้อนเรื่องสะท้อนเห็นความยากลำบากของผู้หญิงอะ
<laughs> เออ อืม
ที่ท้องอะว่าแบบเฮ้ยเขาจะต้องเผชิญสภาวะอะไรบ้าง
อืม อืม
แล้วก็มีอาการแพ้ท้องอย่างหนักหน่วง
อืม
งานการที่กำลังรุ่งโรจน์โชติช่วงนี่ก็ ก็โดนพักลงมาเหรอ
อืม
นะ และ step ต่อมาก็คือ จะทำแท้ง
อืม
จะทำแท้งหรือจะเก็บจะทำแท้งหรือจะเก็บมันก็จะเป็นประเด็นแต่ทีนี้ที่ญี่ปุ่นน่ะถ้าคุณจะทำแท้งเงี้ยคุณจะต้องไป
อืม
เอ่อขออนุญาตกับ แม่
อืม
กับฝ่ายหญิงกับคู่ครองของตัวเองอ่ะว่าต้องต้องยอมรับนะว่าเราจะทำแท้งนะ
อืม จะทำแท้งอา
และจะต้องมีการฌาปนกิจเพราะเด็กเริ่มเป็นตัวแล้ว
อืม
ยิ่งยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ย
สับ
คิดหนักเลยอะมันคิดหนักเลยนะว่าเออเขา
เออๆมันไม่ง่าย
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดไงมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดน่ะอุ้ยแล้วจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วนี้พอช่วงที่ไปตรวจครรภ์น่ะ กำลังนั่งกลุ้มกุมขมับอยู่เลยก็เจอผู้ชายอีกคน
อืม อืม
เข้ามาทัก แล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นก็ท้องเหมือนกัน
อ้าว
เออผู้ชายคนนั้นก็ท้องเหมือนกันแล้วแล้วต่างคนต่างก็ดีใจว่าเออมีมีเพื่อนมีเพื่อน
มีเพื่อน ไม่ใช่ฉันท้องแค่คนเดียวนะ
ไม่ใช่ไอ้คนนั้นบอกผมมาเครียดมาตลอดเลยพอรู้ว่าแล้วเนี่ยเราเราแบบว่าเหมือนช่วงเวลาแบบเดือนเดียวกันอ่ะท้องสองเดือนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมๆๆๆใกล้ๆกัน
เอออายุครรภ์ใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยเออเราจะได้มีอะไรเราจะได้แลกเปลี่ยนปัญหาปรึกัษากันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ปรึกษาก นอาๆๆ
ก็เลยพัฒนาถึงขั้นมีสร้างชุมชนผู้ชายท้องอ่ะ
อื
เออเป็น Facebook เป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็ปรึกษาหารือกันอะไรอย่างเงี้ย
ม อะไรอย่างงี้ อืม
ก็จนอยู่ใน step ที่แบบสู้เว้ยอะ
อืม
คือแบบเฮ้ยเราจะต้องรวมตัวกันแล้วเราจะต้องผ่าน
ช่วงเวลานี้ไปให้ได้
ผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้อย่างเงี้ยทีนี้ไอ้รายละเอียดต่างๆนี่มันก็ ก็ก็มีประเด็นที่มันมันชวนติดตามตลอดเรื่องเอาอันนี้อาจจะ
อืม
spoil นิดนึงแต่แต่ว่าอันนี้มันอยู่ในในตัวอย่างนะว่า
อืม
น่าจะเล่าได้ก็คือว่าพระเอกเขาทำงานโฆษณาใช่ไหม
อืม
ธรรมดานั้นนั่งแถวหน้านั่งหัวโต๊ะเลยเพราะว่าเป็นครีเอทีฟ
อืม อืม
เป็นคนออกความคิดเกี่ยวกับเรื่องของแบรนด์ไอ้ยูนิฟเนี่ยเสื้อยูนิเสื้อผ้ายูนิเซ็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
ก็พอประชุมใหญ่ธรรมดาหัวโต๊ะวันวันที่ประชุมวันนั้นน่ะนั่งข้างหลังแล้วก็เงียบกริบเลย
อืม อืมอืม
เงียบกริบเหมือนเหมือนถูกเขี่ยออกมาอย่างเงี้ยเหมือนแกป่วย
เพราะว่าเพียงแค่ท้อง เพียงแค่แบบไม่สบายอา
ตอนนี้ตอนตอนนั้นยังไม่ได้ประกาศตอนนั้นยังไม่ได้ประกาศแต่ว่ามันไม่สบายมันแพ้ท้องอะมันรวนไปหมดแล้วมันมันไม่มีกระจิตกระใจอะ
อาๆอา อาๆ อาๆ ออา
ไอ้ไอ้ไอ้ลูกค้าที่จะมาจ้างทำโฆษณาก็เลยถามว่าอ้าวทำไมล่ะคุณเคนทาโร่ทำไมเงียบไปคุณเป็นคนต้นคิดไม่ใช่เหรอ
ๆอืม อืม อืม
คือบริษัทตอนนี้กำลังแบบว่าอุ๊ยไม่รู้จะตอบคำถามลูกค้ายังไงอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้นี่ก็เลยแบบลุกขึ้นยืนเดินไปที่โต๊ะ
อืม
เดินไปที่แบบว่าหน้าห้องประชุมอะนะอืมเดินไปที่หน้าห้องประชุมบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าที่เสนอมามันไม่เข้าท่าเพราะเขาให้ให้คนทำเงี้ย
หัวโต๊ะอะ อา อืม
เขามีไอเดียที่จะเสนอ
อืม
สร้างเสื้อผ้าสำหรับผู้ชายท้องก็แล้วกัน
<laughs>
แล้วคือไอ้นี่มันหล่อไงไอ้นี่มันเท่ไง
ชอบอะ เออ
เออแล้วมันก็เลยถอดเออสูทแล้วก็ค่อยๆถอดเสื้อแล้วก็โชว์ท้อง
เออ สรีระตัวเอง โอ้
ใช่โอ้โหทุกคนแบบตะลึงได้ขึ้นบิลบอร์ดเลย
เก๋ไก๋ อึ้ง เออ
แล้วมันก็ไปถ่ายแบบแล้วแบบหล่อแล้วมันก็จะแบบมีทุกๆแบบว่าแต่ละเดือนอะไรอย่างเงี้ยแบบหล่อเท่
<laughs> เออ เออ <laughs>
แล้วภาพที่ออกมาสวยมากอ่ะ
เออ <chuckles>
นางก็กลายเป็นเซเลบไปแต่ว่าชีวิตมันไม่ได้แบบมันมันก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงต้องดูเองไม่อยาก
อา อื
spoil มากอันนี้ก็นิดนึงไปแล้วแต่แต่ว่าอันนี้ก็อยู่ในโฆษณาอย่างนะ
ม ๆๆ อืม
สวยสวยสวยอยู่แล้วก็เรื่องนี้มันจะมุ่งประเด็นให้เห็นในเรื่องของจริงๆญี่ปุ่นอะสังคมผู้ชายเป็นใหญ่หนักหนักมาก
เออ ก็พอ ๆ กับเกาหลีไหม?
ไม่รู้ไม่เคยไปเกาหลีเออแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเห็นอย่างเช่นเคยนั่งรถไฟรถไฟอะนะ
อา <chuckles> เออ เออ
แล้วบางทีผู้หญิงท้องก็คนก็ไม่ลุกให้นั่งนะ
ก็ไม่ เขาอ้วนหรือ เปล่า?
ไม่ใช่เขาท้อง
อ๋อ
เออ
ไม่ลุกให้นั่งด้วย
เออแล้วในเรื่องมีฉากนี้ด้วย
เออ
มีฉากนี้ด้วย
อ๋อ
เออหรือว่าผู้หญิงเนี่ยทั้งลูกทั้งหิ้วของทั้งอะไรผู้ชายเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม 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 ไม่ช่วย อืม หมายถึง
เปิดตัวพ่อหรืออะไรเอออะไรอย่างเงี้ยมันมันเห็นเยอะไง
อาๆ อืม
แล้วหรือว่าการทำงานในบริษัทเนี่ยก็จะถูกให้ทำงานที่แบบ
อืม
ง่ายๆอ่ะ
งานที่
ไม่ไม่ไม่ใช่ระดับนำอ่ะคือโอกาสที่จะไต่เต้าขึ้นระดับนำยาก
อ่าอ่า ไม่มี ยากมาก
มากยากมากนะซึ่งเรื่องนี้มันจะสะท้อนเลยสะท้อนให้เห็นแล้วก็ความเข้าใจถึงถึงผู้หญิงที่แบบว่าจะต้องอุ้มท้องอ่ะเขาจะต้องเจอปัญหายังไงแต่ในเรื่องนี้มันก็จะทำให้ให้ให้เห็นคุณค่าของของการอุ้มท้องของการเป็นแม่นะ
อืม อืม
คือคือแล้วมันก็จะสลับขั้วกันด้วยก็คือผู้ชายมันก็จะสูญเสียความเป็นผู้ชายอ่ะนึกออกไหม
อืมอืม
แล้วมันก็เลยสร้าง product เกี่ยวกับผู้ชายขึ้นมาอีกอ่า
อืมอืม
แล้วก็ตัวผู้หญิงอ่ะคือเหมือนจะสบาย
อืม
แต่กลายเป็นว่าเฮ้ยมันสูญเสียความเป็นแม่
อืม
เฮ้ยเป็นฉันเป็นผู้หญิงฉันต้องได้อุ้มท้องสิ
ไม่
ฉันจะเรียกร้องสิทธิ์ไม่ได้เลยถูกผู้ชายด่ากลับว่าไม่ได้แล้วฉันเป็นคนอุ้มท้องอย่ามาพูดมากฉันมีสิทธิ์เออ
ถูกเออ ถูกยึดไป <laughs> เออ
อ่าก็โอเคนะก็แฟร์ๆกันก็ก็ก็ดีเชียร์เลยเรื่องนี้ดูแล้วก็จะจะ
เออ
feel good แล้วก็ทำ
เออ
ทำให้เราเข้าใจเอ่อถึงถึงความเป็นแม่ถึงการอุ้มท้องอะนะ
อืม
เออมากยิ่งขึ้นอ่าฝากไว้เลยดูแล้วเพลินแป๊บเดียวจบสนุกมากดีมากด้วย
อ่า อ่าแปดตอนเองตอนละครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียว
อืม แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆเจ๋งจริงอืม
ครึ่งวันก็เสร็จแล้ว นะ <laughs> ดูไปนะก็
อืม
สำหรับวันนี้ก็สองเรื่องสองรสนะคะดูได้ใน
อืม
Netflix เลยนะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการสัปดาห์นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย